ก็โอเคแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม TUB TV TM วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนธีม หรือ wallpaper ของ desktop เนี่ย สำหรับคนที่ไม่รู้นะสำหรับคนที่แบบไม่เคยเล่นคอมเลยนะ ก็เรากดคลิกขวาที่เมาส์เมาส์คลิกขวา ที่เมาส์แล้วกด Visualize Visual อะไรเนี่ย อะไรนั่นแหละ ก็กดเข้าไป เราก็เปิดหน้าต่างเต็มนะครับ แล้วก็กดเข้า Desktop Background ปึ๊บ กดเข้าไป อันนี้ก็เป็นแบบ ที่เราเลือกไว้ ที่เป็นอยู่แล้วนะ ก็ ถ้าอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมเราก็กดไปที่ Browse แล้วก็กดที่เราเก็บรูปไว้ที่เราอยากจะเอามาเป็นแบบ desktop เดี๋ยวหาก่อนหาโฟลเดอร์ผมก่อน นี่ ผมเก็บไว้ใน Picture กดโอเค แล้ว ผมเลือกเวลาเนี่ย กด save โอเค ก็ของผมก็ได้แล้ว นี่ โอเค ก็เปลี่ยนธีมมันก็ง่ายๆนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนอย่างอื่น หรืออะไรก็คอมเมนต์มานะ เนี่ยซ้ำนะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนธีมเรากดคลิกขวา กดอันล่างสุดเนี่ยล่างสุด แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะมีให้เลือก ก็แค่นี้แหละ ก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์ด้วย ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย